สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Walk ไปเรื่อยค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เนาะวันนี้เรามาอัปเดตสินค้าเข้าใหม่กันดีกว่า อาทิตย์ที่แล้วก็อัปเดตโต๊ะอาหารไปดูกันหรือยังคะ
อ่ะ
ดูกันหรือยังไซส์สองเมตรสี่สิบอ่าไซส์สองเมตรแล้วก็ไซส์เมตรหกสิบด้วย
อ่าถ้ายังไม่ดูกลับไปดูก่อน
ยังไม่ดูกลับไปดูย้อน vlog ครั้งที่แล้วได้
แล้วก็กลับมาดูดิ
แต่ก็กลับมาดูอันนี้ก่อนด้วยนะ เพราะว่าอันเนี้ยเรามีของมาอัปเดตให้ นั่นก็คือโต๊ะอาไม่ใช่โต๊ะอาหาร
โซฟา
ไม่ใช่โซฟาด้วย โต๊ะทีวีไซส์สองเมตร ใครที่ตามหาบอกว่ามาหรือยังมาหรือยัง วันนี้มาให้แล้วนะคะทุกคนนะแล้วก็โซฟาเข้าใหม่วันนี้ จริงๆก็มีเหมือนกัน จะบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่เชิง เพราะว่ามันเข้ามาประมาณ week หนึ่งแล้ว แต่ครั้งที่แล้วเราเราถ่ายทันไหม
ยังไม่ได้ถ่าย
ยังไม่ได้ถ่ายเนาะ week นี้เราก็เลยจัดให้
ใช่
เพราะว่าน้องมาวันเสาร์ใช่ปะ
ใช่ครับ
อ่ะมาทุกคนเริ่มกันเลยกันที่ชุดแรกกันก่อนสำหรับใครที่มีพื้นที่ไม่เยอะมากแต่ได้โซฟาทรงสวยๆ วันนี้มีประมาณ สามสี่ รุ่นเลย แล้วก็มีรุ่นบิ๊กเบิ้มสำหรับบ้านใหญ่ครอบครัวใหญ่ด้วยอ่ะอย่างแรกคือแก๊งนี้ก่อน อันนี้ชื่อคุณไอวี่ ตัวนี้นะ หน้ากว้างสองเมตรเจ็ดสิบห้า base เนี่ยยาวประมาณเมตรแปดสิบ รุ่นนี้สตาร์ทเริ่มต้นราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ขึ้นอยู่กับผ้าที่เราเลือก เนื้อตัวนี้มะนาวบอกก่อนนะว่าค่อนข้างกระชับนิดหนึ่ง แต่องศาการนอนน่ะ มันพอดีมาก
เราว่าแบบเนี้ยอ่าข้างหลังอะมันมันดูแบบว่ามันดูเตี้ยๆใช่ไหมเวลาเอาไปตั้งไว้กลางบ้านอะมันจะดูโล่ง
อ่า บ้านมันดูโปร่งดูโล่งแต่ทุกคนรู้ไหมว่าในลักษณะส่วนสูงของป้านาวนะ แล้วนั่งตัวนี้นะ เอนหลังพอดีมาก ขอทีวีตรงนี้หนึ่งหนึ่งจอ จบ
จบเลย
เอนหลังดีมาก อันนี้บอกเลยแล้วเนื้อนั่งค่อนข้างกระชับ ใครรู้สึกว่านั่งแล้วตัวไหลนั่งแล้วตัวเหลวนั่งแล้วลุกลำบาก ตัวนี้ไม่เป็นสำหรับน้องไอวี่เนาะราคาเริ่มต้นก็คือ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะคะส่วนตัวที่สองอันนี้
มีมาอีกไหม
ใหญ่บิ๊กเบิ้มอลังการ เดี๋ยวนั่งให้ดูว่าดิฉันเหลือตัวแค่นี้ ปึ๊บ นี่ เหลือตัวแค่นี้เลย ทันที
ตัวจิ๋วเลย
ตัวเล็กมาก ดูเป็นสาวน้อยมาก เพราะเป็นโซฟาไซส์ที่พูดเลยนะ ใหญ่มาก ถ้าใครนึกไม่ออกว่า original เรามาจากไหน ตัวนี้เขามีตัวตั้งต้นคือตัวนั้น แต่มีลูกค้า request มาเยอะมากว่าทำตัวนี้เป็นตัว U หน่อยได้ไหม เพิ่มข้างๆหน่อยได้ไหม ขยายขนาดหน่อยได้ไหม ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงค่ะ สั่งมาให้เรียบร้อย รุ่นนี้เป็นน้องรูมรุ่นตัว U นะคะ เนื้อนุ่มฟูหนาสามชั้นแบบนี้เลย แล้วก็ได้ base สองข้างแบบนี้ ซึ่งเป็นตัว U ที่ไม่ใช่ U base ธรรมดา เป็น U แบบเข้ามุมอย่างนี้เลย เพราะนั่งพิงได้หมด ทุกคนเห็นหมอนไหม แล้วทุกคนเห็นความนุ่มที่มะนาวนั่งตรงนี้ลงไปไหม คือมันนุ่มนั่งสบายมาก
เราคิดว่านั่ง นั่งได้ประมาณกี่คน
นั่งได้ประมาณกี่คนเอาจริงๆอะแปดเก้าคนก็สบาย แปดเก้าคนก็เหลือก็สบายเอาจริงๆเพราะว่าตรงเนี้ยนั่งประมาณนะตรงนี้ประมาณสองถึงสามคนเนาะตรงนั้นอีกประมาณสักสามสี่คนสามสี่คนนี้คือสบายแน่นอน
ประมาณสองครอบครัว
แปดคนได้เพราะเพราะอะไรนะ
สองครอบครัว
สองครอบครัวครอบครัวใครก่อนถ้าครอบครัวเราก็ feel แบบเลือดข้นคนจางอะครอบครัวเราเฉพาะรุ่นเราอะ
ต้องครอบครัวเดียว
ไม่รู้บ้านใครเป็นมั่งเฉพาะครอบครัวหนูนะ generation หนูนะรุ่นหนูนะ ประมาณถ้าจำไม่ผิดอะไม่สิบสองก็สิบสี่อะเฉพาะรุ่นหลาน คน สิบสองหรือสิบสี่คน ไม่รวมพ่อแม่อีกประมาณสิบ อย่าคิดดูแล้วกันว่าหนูต้องซื้อรุ่นนี้กี่ตัว อาจจะอาจจะใช้คำว่าสองครอบครัวได้ไหมขึ้นอยู่กับบ้านจริงๆนะคะแต่ถ้าอันนี้เล็กลงมาหน่อยเมื่อกี้ลืมบอกไซส์เมื่อกี้สามเมตรแปดสิบ สามเมตรแปดสิบคูณสองเมตรยี่สิบแต่ถ้าอันเนี้ยจะเล็กลงมาอีกหน่อยหนึ่ง เหลือประมาณสามเมตรคูณสองเมตรยี่สิบก็เลือกน้องคนนี้ได้อ่ะใครอยากได้ bed เดียวอะไรเดียวอย่างเงี้ยเลือกได้เหมือนกันแล้วก็อะไรคะ ตัวนี้ใช่ไหมคะตัวนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ถ้าตัวใหญ่เมื่อกี้เริ่มต้น สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย มีของใหม่มาอีกไหมนะคะเดี๋ยววันนี้มะนาวพามาให้ดูเรื่อยๆเลยเพราะว่าเรายังมีอ่านี่ น้องแคลร์เปลี่ยน texture ให้ใหม่ คุ้นๆไหมอันนี้เป็น texture ที่เราเคยเจอที่บ้านลูกค้าที่ระยอง แต่ลูกค้าเขา สั่งมาเป็นสีนี้แล้วมีผลตอบรับดีมากลูกค้าสั่งเขาเรียกว่าแคปรูปมาสั่งเยอะมากเราจัดให้เป็นน้องแคลร์ให้นะคะแต่อันนี้เป็นรุ่นแคลร์นะ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ราคานี้นะคะแล้วก็อีกน้องคนนึงที่กลับมาหลังจากห่างหายไปนานคือน้องคนนี้ ตัวนี้เนี่ยไซส์สองเมตรแปดสิบถ้ามีคนถามว่าเอ้ยน้อง minimal เนี่ยสรุปไซส์เท่าไหร่กันแน่จริงๆที่ร้านมีหลายไซส์มากมีสามเมตรสี่สิบจะเป็นน้องเขียวด้านหลังตรงนู้นนู่นเลยอ่ะแล้วก็จะมีตัวสองเมตรแปดสิบมีสองเมตรสี่สิบแล้วก็มีสองเมตรแต่เดี๋ยววันนี้พาให้ดูประมาณ สองสาม ไซส์ซึ่งสองเมตรแปดสิบเนี่ยจะเป็นรุ่นเดียวที่มีโปรโมชั่นให้เพราะว่าหนูขาย สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะแต่ถ้าซื้อสีโปรคือสีน้ำตาลนี่กับสีเทาจะเหลือ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ทันทีสำหรับรุ่นนี้นะคะส่วนตัวใหม่อีกหนึ่งรุ่น This is a Jackie
ไปแล้วกี่ตัว
ไม่ใช่แจ็คกี้ชานนะคะคุณแจ็คกี้เฉยๆนะคะแจ็คกี้ไปแล้วกี่ตัวเปิดตัววันแรกลูกค้าจัดไปแล้วสองท่าน และอันนี้เปิดมา week หนึ่งคิดดูว่าเท่าไหร่อ่ะเป็นงานโซฟาไซส์น่ารักสองเมตรยี่สิบห้า base ยาวประมาณเมตรหกสิบห้าแล้วตัวนี้นะคะเลือกได้ประมาณ สามสี่ สีในราคาโปรด้วย หนูขาย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ราคานี้นะคะได้ที่วางแก้วน้ำสองข้างซ้ายขวาให้มีตัวนี้ ดึงลิ้นชักกลางนอนได้ความนุ่มความฟูตัวนี้มะนาวบอกเลยว่าค่อนข้างชอบนะ ค่อนข้างชอบนี่ ตัวนี้จะค่อนข้างเนื้อนุ่มกลางๆกำลังดีไม่ได้จมลึกมากแต่ก็ไม่ได้แบบว่าแข็งจนแน่นสำหรับใครรู้สึกว่าลุกยากลุกลำบากแต่ชอบความนุ่มมะนาวแนะนำน้องแจ็คกี้ในราคานะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ตัวนี้แต่ถ้าสมัครสมาชิกลดเพิ่มเหลือ หนึ่ หมื่นสี่พันเก้าร้อยเท่านั้น
อันนี้คือสีอะไรนะมันไม่ได้ขาว
อันนี้เป็นสีครีม อันนี้เป็นสีครีม ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นขนาดไหน แต่ของจริงอ่ะเป็นสีครีมนะคะ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย สำหรับน้องแจ็คกี้สินค้าใหม่ของเรา ส่วนตัวมินิมอลที่เป็นไซส์อื่นๆ เดี๋ยวมะนาวให้ดูทางแถบโน้น อยู่แถบโน้น อยู่แถบโน้น ทุกคนตามมาค่ะ ตามมาค่ะ ไดฟุกุอ๋อไดฟุกุก็กลับมาบ้างบางอาทิตย์นะคะ อยู่บ้างไม่อยู่บ้างเนาะหนีเที่ยวบ่อยตัวนี้ ตัวนี้ก็คือสองเมตรหกสิบห้าราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะคะ ส่วนตัวถัดมา นี่ อันนี้แก๊งเล็ก แก๊งเล็กมะนาวมีหลายรุ่น แต่ถ้ารุ่นนี้ชื่อรุ่น Coffee Plus อันนี้หนึ่งเมตรหกสิบห้า เป็นไซส์เล็กสำหรับคนที่ต้องการความกระชับอย่างที่สุด คือกระชับนะ ไม่ได้แข็งนะ มีที่เปิดเก็บของที่วางแก้วน้ำให้ และจุดเด่นของรุ่นนี้คือไซส์มันค่อนข้างกำลังพอดีหนึ่งเมตรหกสิบห้า ดึงลิ้นชักกลางนอนได้นะคะ ตัวนี้นะ จัดโปรให้เหมือนกัน ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย สำหรับน้องคนนี้นะคะ อ่ะอุ๊ยขอโทษ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
เท่าไหร่นะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ตาไปดูตัวนี้ไง ตาไปดูตัวนี้
อ๋อแต่ตัวเนี้ย
ตาไปดูโดมิโน ตัวนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย จริงๆ เพราะว่าตัวนี้เป็นไซส์สองเมตร รุ่นโดมิโนนะคะ ทุกคนนะ ใครใครนอนนอน ใครใครนั่งนั่ง เพราะว่าปรับแยกกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวพนักพิง ไม่ว่าจะเป็นตัวที่นั่งข้างล่าง ปรับแยกกันได้หมดเลย อันนี้ไซส์สองเมตร แต่ถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็คือพวกสองเมตรสี่สิบ กับสองเมตรแปดสิบ เมื่อกี้ แต่ถ้าใหญ่สุดของรุ่นพวกนี้ นี่มะนาวแนะนำน้องมินิมอลตัวนี้ สามเมตรสี่สิบ รุ่นนี้ลูกค้าสั่งเยอะมาก โดยเฉพาะลูกค้าที่แบบล่าสุดมะนาว เอ่อ เรียกว่าขายให้ลูกค้าที่อยู่จังหวัด จังหวัดอะไรนะ ทางเหนือ ลำปาง เออ คุณลูกค้าจากลำปาง
เฮ้ยเหมือนจำได้สีนี้ สีนี้ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
ก็กลับมาสีนี้อีก
แล้วก็กลับมาสีนี้อีก เพราะว่ามันโดดเด่น อ่า สีเขียวไงเหนียวซับอะไรอย่างนี้ ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่า จริงๆอ่ะเรามีโชว์ประมาณ สองสาม สีสลับไปสลับมา แต่ลูกค้าก็จะชอบสีโทนประมาณนี้อยู่เหมือนกัน ส่วนสไตล์มินิมอลก็เลือกได้เหมือนกัน สมมติว่าชอบรุ่นนี้มาก สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ขอเปลี่ยนเป็นผ้ากำมะหยี่เหมือนรุ่นนี้ได้ไหม เปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนได้เลยนะคะทุกคนนะ อันนี้บอกไว้ด้วยว่าสามารถเปลี่ยนได้ อันนี้น้องสโนเนาะ ขายแยกก็มีขายเดี่ยวก็มีนะคะ ฝากไว้ด้วยแล้วกัน จริงๆสินค้าในร้านก็คือมีหลายรุ่นมาก ขายหมดเลย ยกเว้นต้นไม้นะคะ ไม่ได้ขาย <laughs> พอถามว่าต้นไม้ขายไหม ไม่ได้ขายนะ
รูปรูป
เอารูปรูปก็ยังไม่ได้ขาย แต่ถ้ามีเกิน ยี่สิบท่าน เดี๋ยวหนูเปิดปักตะกร้าเลย เดี๋ยวหนูเปิดปักตะกร้าเลยลูกค้ามาเลยช่องหนูนะคะ คลองเก้าเฟอร์นิเจอร์วงเล็บมะนาวต้นไม้นี่ ส่วนอันนี้เป็นงาน luxury นะคะ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันเนาะ สามารถมาลองเลือกกันได้ จริงๆโซฟาที่ร้านอ่ะค่อนข้างฟรีสไตล์ ลูกค้ามาเลือกผ้าเลือกสีได้เลย ทุกตัวเลือกผ้าเลือกสีได้หมดนะคะ มีตรงไหนมากมายที่เราตกหล่นกันไปในสัปดาห์นี้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มีน้อง Rockstar อยู่ตรงนู้นหรือเปล่า Rockstar สักหน่อยเพราะว่าเหมือน week ที่แล้วมามาหายหายเดี๋ยวอัปเดตนิดนึงเผื่อบางคนมาร้านแล้วไม่เจอนะคะ สามารถแจ้งได้เนาะอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ ลิซ่าเพิ่งมาคอนไปนะคะ ส่วนอันนี้คือ Rockstar นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนาะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ไซส์ตัวนี้จะอยู่ที่สองเมตรหกสิบ สองเมตรหกสิบ รุ่นนี้นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย จัดโปรเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ตัวนี้ดึงกลางนอนได้หมอนแถมให้ หก ใบตามนี้เลย แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่กลับเข้ามานะคะ นั่นก็คือคุณคนนี้ค่ะ โซฟา ดูไหมชื่อรุ่นอะไร
รุ่นรุ่นอะไรครับ
รุ่นเฮงค่ะ
ไม่รุ่นเฮง
รุ่นเฮงเลย หมด หมดมุกแล้วในการตั้งชื่อ ซาลาลิน่าเบลลาน่า กลับมาที่ รุ่นเฮงนะคะ เอาให้เฮงเฮงปังปัง เป็นงานโซฟาแบบว่าดึงสลักปลายเท้านี้ เดี๋ยวนะ จับก่อน อ่า ต้องจับนิดนึง เพราะว่า เพราะว่าถ้าตอนไม่ดีดปลายเท้าอ่ะมันหมุนได้ ก็เลยต้องล็อกน้องไว้นิดนึง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเหยียบไปเหยียบ
เขาเรียกว่าเป็นการดีดปลายเท้าขึ้นนะคะ ถ้าเหยียดจะเหมือนคนถ่ายทุกคนนะคะ ว่าคนอื่นนะคอสั้นนะ อยากให้ดูตัวจริง คอใครยาวกว่า เดี๋ยวเดินท่านี้ตลอดไลฟ์แล้วนะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับน้องเฮงนะ ส่วนตัวนี้ชื่อ Sand Story นะคะ มีของให้พร้อมส่งแล้วนะ ตัวนี้ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะคะ ลดเหลืออยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ น้อง Sand Story นะคะ แล้วก็โซฟาจริงๆก็ประมาณนี้สำหรับสัปดาห์นี้เนาะ ใครที่อยากมาดูวันสัปดาห์นี้จะมีของใหม่อีกหนึ่งตัวก็คือน้องแดนนิสสีใหม่ที่เป็นโปรโมชั่นพิเศษ ตัวนี้ สวยปะ แค่เปลี่ยนผ้า feeling เปลี่ยนเลย ได้ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย สำหรับน้องแดนนิสตัวนี้ ถ้าใครอยากได้ original เริ่มต้นก็มีให้เหมือนกัน และอีกหนึ่งรุ่นน้องคลาวดี้ จริงๆเราบอกว่าน้องคลาวดี้เราเคยเปิดตัวไปแล้ว แต่ลูกค้าบอกว่ากลับมาขายเถอะ กลับมาขายเถอะนะ เป็นโซฟาฟังก์ชันที่หน้าตาดี โอ้ยเนื้อเด้งอ่ะคุยชอบเนาะ โซฟาของของของแบรนด์นี้มะนาวใช้คำว่าการรับหลังรับคอค่อนข้างดี ถ้าอยากรู้ว่ารับหลังรับคอดีมากไหมสังเกตที่หน้ามะนาวเวลานั่ง ถ้านั่งแล้วเริ่มปรือแปลว่ามันพอดีล็อก มันค่อนข้างสบาย อันนี้ชื่อน้องคลาวดี้ดึงกลางนอนได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ เดี๋ยวมะนาวดึงให้เบาๆ อ่ะประมาณนี้
เราถ้าเกิดลูกค้ามาลองอย่างเงี้ย มาลองนานๆจนหลับไปเลย
หลับไปเลย
ได้ไหม
จริงๆเคยมี เคยมีลูกค้าหลับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆ เด็กๆ ผู้ใหญ่เลยอ่ะ ไม่ค่อย เพราะว่าเกรงใจ อันนี้ก็ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ปรับหลังได้นะคะ ชื่อ Cloudy เนาะ ส่วนใครที่ถามหาตัว L เข้ามุมครั้งที่แล้ว น้องชื่อ Leo นะ หนึ่งหมื่น หมื่นสี่พันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย น้องลีโอคนนี้นะคะ ก็คือมีตัวแบบเข้ามุมให้ มีหมอนให้เนาะ อันนี้ฝากน้องไว้ด้วย ทีนี้เดี๋ยวเราไปหาของใหม่กันดีกว่า
อ่ะ
ใหม่อย่างแรก ใครที่ตามหาโต๊ะทีวีงาน particle
โอ้
แล้วยาว สองเมตรสี่สิบ
มีไหม
หนูจัดมาให้แล้ววันนี้
แสดงว่ายาวที่สุดปะ
ยาวที่สุดแล้วอยู่ตรงนี้ พี่แมนยังไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้เดินออกมาจากห้องไม่เห็นใช่ไหมเพราะว่าอยู่ตรงนี้ อ่ะคือราคาให้ลูกค้าเห็นเลยหนูขายราคานี้จริงๆเปิดตัวให้ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะลูกค้าค่ะลูกค้าเลือกทั้งหมดสี่สี
สี่สี
สี่สีขนลุกอยากเปิดแขนให้ดูมาขนลุกสี่สีสีแรกคือสีขาวก่อน
สีขาวแบบนี้เลย
สีที่สองคือสีดำ สีที่สามคือสีเหมือนเซตห้องนอนแอนโทเนีย
อะไร
เป็นสีคาราเมลและสีที่สี่คือเป็นสีเทา บอกเลยว่าปังมากและเทาคือมีเทา light กับเทา brown เพราะฉะนั้นอยากได้สีไหน ได้หมดเลยสีนี้แปลว่าถ้าซื้อพวกเซตห้องนอนตู้เข้ามุมพวกโชว์ทีวีที่เป็นแบบตัวเล็กตัวใหญ่ที่มันเปลี่ยนสีได้สี่ห้าสีอะตัวนี้ทำได้เหมือนกันและเป็นผิวเมลามีนทั้งหมดอ่ะดูกันนิดนึงว่าทำอะไรได้อันนี้บอกเลยว่าใครที่ตามหาเป็นชิ้นเดียวยาวด้วยนะ ยาวมากเธอ แล้วราคาล่ะ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
กี่ลิ้นชักแล้วเนี่ยทุกคนช่วยกันนับหน่อยนะครับ
ห้าลิ้นชักค่ะห้าลิ้นชักห้าบานเปิดน้องคนนี้เนาะเพราะฉะนั้นใครอยากได้ในราคาเปิดตัว แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมะนาวแนะนำ
เนี่ยอยากได้ตอนเด็กน่าจะมีที่บ้าน
ทำไมคะเอาไว้ทำอะไรคะ
คือแบบว่าเอาไว้แบบ เป่าเป่ารถอะรถกระดาษอะ
อ๋อแล้วให้มันยาวๆบ้าเขาเป่าเขาเป่ากันสมัยก่อนเขาไม่ได้เป่ารถกระดาษเขาเป่าดินน้ำมันแล้วเขาต้องสร้างด่านให้มันคดๆเคี้ยวๆอย่างนี้อุ้ยใครเคยเล่นมั่งสมัยนี้เขายังเล่นกันอยู่ปะ
เออใช่เลนมันยาวไง ต้องทำเป็นราง
สมัยนี้ยังเล่นกันอยู่ปะของหลานเรานี่คือเพิ่งซื้อมาต่อให้แล้วนะไม่มีแล้วนะปั้นดินน้ำมัน ไม่ไม่มีน้ำมันแล้วนะ เป่าเป่าลมแล้วถ้าหล่นจากรางดินน้ำมันอ่ะทำไมเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ มีหลุมหลบภัยด้วยหลุมกับดักด้วยมีคดเคี้ยวด้วยอ่ะทีนี้มาน้องคามิล่ามั่งคามิล่าตัวนี้คามิล่าก็คือมีเซตห้องนอนนะคะเซตนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะเครื่องแป้งมีเตียงมีตู้ข้างเตียงให้ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย เนี่ยเหมือนเมื่อกี้ไหม เหมือนเมื่อกี้ไหม แต่หนูตัดมาเฉพาะข้างล่าง พอลูกค้าบอกว่าอยากได้แค่ข้างล่างข้างบนพี่มีวอลเปเปอร์ที่สวยงามอยู่แล้วอยากได้แค่ข้างล่างก็เลือกตัวเมื่อกี้แต่ถ้าซื้อยกเซตพร้อม background แบบนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย
เพิ่มอีกเท่าไหร่
เพิ่มอีกเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอันนั้นประมาณตีกลมๆ เก้าพัน อันนี้ประมาณเท่าไหร่ หมื่นเจ็ดพัน เพิ่มอีก แปดพัน ป่ะ ประมาณ แปด แปดพัน ประมาณนี้ ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับเซตนี้ก็คือเลือกได้สีสีเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้คือแอนโทเนียที่มะนาวพูด
แสดงว่ามีสีนี้ด้วย
มีสีนี้ด้วย สีนี้ด้วยคือสีของแอนโทเนียที่มะนาวพูด ซึ่งสีนี้ทุกคนรอชมเด็กส่งของได้เลย เป็นครั้งแรก
ไม่เด็กส่งของลงแล้ว
เด็กส่งของ
ถ้าถ้าลงคลิปเนี้ย
ถ้าลงคลิปนี้แปลว่าเด็กส่งของลงแล้ว อ๋อใช่ ถ้าลงคลิปนี้แปลว่าเด็กส่งของลงแล้ว รอดูย้อนกลับไปดูเด็กส่งของได้ถ้าใครยังไม่ดู
ยัง
หมายถึงว่าย้อนกลับไปดูได้ ถ้าดูคลิปนี้อยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ยัง
ยังด้วยเหรอ
อันนี้ลงก่อน
อันนี้ลงก่อน อ่ะ ถ้าใครที่อยากดูว่าเซตเนี้ยตอนอยู่บ้านลูกค้าเป็นอย่างไร รอดูวันเสาร์ได้ รอดูวันเสาร์ได้ เซตนี้ลูกค้าจัดไปเลย ส่งที่ The Plant The Plant เผื่อใครอยู่หมู่บ้านนี้ก็มาตำมา เอฟ ที่ร้านของเก้าเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ อ่ะ ตัวนี้นิดนึงไม่ค่อยได้ออกกล้อง Dusty สีเทา ไซส์หนึ่งเมตรห้าสิบ รุ่นนี้จริงๆอ่ะเป็นทั้งกึ่งฉากกั้นห้องกึ่งทั้งที่วางทีวีด้วย แต่มะนาวแนะนำทีวีประมาณสักสี่สิบกว่านิ้วก็พอ เพราะว่าถ้าใหญ่กว่าห้าสิบนิ้วเนี่ย มันจะไม่เหลือขอบข้างให้เห็นความสวยงามเลย ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็ใครที่ตามหาโต๊ะทีวีอันใหม่ อันเนี้ยพี่ช่างยังประกอบอยู่ แต่ให้ดูเป็นที่นี่ที่แรก และมีรุ่นหนึ่งที่ยังไม่เปิดตัวที่ไหนคือรุ่นนี้ บางคนเบื่อลายหิน ลายนู่นนี่ ขอเรียบเรียบ plain plain
โมเดิร์น
มาแล้วนะคะ
ถ้าใครนึกไม่ออกก็
แบบนี้เลยอ่ะ
แฟนตาซีมา
แบบนี้เลย ทรงนี้เลย ราคาเนี่ย เดี๋ยวบอกให้ เดี๋ยวหาให้ แจ้งให้ในคลิปสำหรับน้องคนนี้นะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ล็อตนี้ รุ่นนี้ที่เคยมาขายก่อนหน้านี้ หนูให้ราคาเดิม หนึ่งหมื่นเก้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าร้อย สำหรับแก๊งนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งชิ้นที่ราคายังไม่มา แต่ให้ดูหน้าตาก่อน มาดูหิน มาดูหิน
โอ้ดูหิน
ดู ดูหิน สวยไหม ลายนี้คือสวยมากเลยนะ ลายนี้สวยมากจริงๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นไม้แล้วเป็นลายหินนะแต่เนี้ยเป็นหิน
เป็นหินเลยทุกคน
เนี่ยเป็นหินนะ
ทุกคน อันนี้ให้ดูแบบเป็น spoil แบบเป็น spoiler alert คือแบบ spoil ให้ทุกคนดูว่า อันนี้จะเป็นล็อตนี้ที่กำลังเข้ามาที่บอกว่ากำลังมา อันนี้ฝากไว้ด้วย แล้วก็มีอีก มีอีก ตรงไหนดี เอาตรงไหนดี ไปทางนู้น ไปทางนู้น แก๊ง restock นะคะ แก๊ง restock มาเติมแล้ว มาเติมแล้วนะคะ มาเพิ่มให้ week ที่แล้วสีเทาอ่อนหมด week นี้มาเพิ่มแล้ว คือดู wall ครั้งที่แล้วยังเห็นอยู่ แต่ระหว่างอาทิตย์อะหมด แต่เนี่ยมาแล้ว ตัวนี้ไม่ว่าจะเลือกสีไหนก็ตาม สีเทาหรือว่าสีดำ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่ากัน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่ากันนะคะ ส่วนน้องฮาโลวีนยังมีอยู่นะคะ น้อง เอ็ม เจ ยังมีอยู่ทางด้านนี้ อ่ะ ครั้งที่แล้วใครดูตัวนี้ไปบ้างหรือยัง ครั้งที่แล้วมีคนดูตัวนี้ไปหรือยัง
ดูแล้วดูแล้ว
ดูแล้ว
นี้แหละ
รู้ไหมว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาวันหยุดที่ผ่านมามีลูกค้ามาซื้อเยอะมา
ใช่เหรอ
ก มะนาวคนเดียวฟาดไปสาม
สามหลัง
สามบ้านใช่
โอ้
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเป็นครัวแห้งในบ้านได้แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ซื้อไปวางไมโครเวฟวางหม้อทอดวางพวกแบบกาน้ำร้อนเบาๆคืองานอุ่นงานที่แบบชงกาแฟในบ้านปลั๊กไฟมีให้ถ้วยโถโอชามที่เอฟมาอยากโชว์มีให้หมดสวิตช์ปิดได้นะปิดได้หมดควบคุมสองจุดจุดล่างกับจุดบนแบบนี้ปลั๊กอันนี้ปุ๊บเสียบปลั๊กใช้งานได้ทันทีลิ้นชักเป็นอย่างนี้
เราว่า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
เราว่าเราชอบตรงที่ว่า ไอ้ตรงหน้าท็อปอะ
เป็นลายไม้
มันลึกมันกว้าง
มันลึกมากใช่ไหมมันลึกมาก
ใช่มันมันจะไม่เหมือนแบบตู้โชว์ตู้เก็บหนังสือ
อ่ะเพราะว่าอันนี้ลึกหกสิบเซนตามมาตรฐานงานครัวนะคะทุกคนอันนี้สำหรับตัวใหญ่ไซส์เมตรหกสิบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแต่สำหรับชาวคอนโดพื้นที่น้อยมะนาวค่อนข้างแนะนำรุ่นนี้ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอ้ย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ราคาราคาโปรให้พูดราคาก่อนเซลล์ ราคาจริงๆหมดล็อตนี้ขาย หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ตอนนี้หนูเซลล์ให้อยู่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เพราะเปิดตัวสินค้าใหม่อันนี้เลยนะคุ้มมากเมตรคราวนี้ไซส์หกสิบเซนเท่านั้นหกสิบเซนเท่านั้นไมโครเวฟจะวางจุดไหนก็ได้อยากวางข้างบนก็ปลั๊กตรงนี้อยากวางข้างล่างลอดสายปลั๊กขึ้นมาด้านบนแล้วเสียบได้ทันทีอ่า
แล้วก็
สมมุติเราจะเวฟเราก็ถอดปลั๊กมาเสียบเราจะไม่เวฟเราก็ถอดปลั๊กเก็บออกวางหม้อทอดเราก็เสียบตรงนี้สลับกันใช้คือจบไฟปิดได้เหมือนกัน
พกปั๊บ จบเลย
เสร็จเรียบร้อยหกสิบเซน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบนะคะ
แล้วไฟไม่ใช่สีน้ำเงินนะในกล้องจะเป็นสีน้ำเงิน
ในกล้องเป็นสีน้ำเงินไฟเป็นสีขาวค่ะทุกคน
โอฟ้า
ไฟเป็นสีขาวนะคะอ่าเราก็ใครที่สั่งจองมาไว้นะคะจะส่งให้ตามคิวแน่นอนเนาะอันนี้ฝากไปด้วยแล้วกันนะแล้วก็ โต๊ะอาหารมีมาใหม่ไหมสัปดาห์นี้เหรอคะสัปดาห์นี้มีโต๊ะอาหารมาเหมือนกันมาเพิ่มเหมือนกันเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวขออนุญาตวนตู้โชว์กันก่อนเพราะว่าเคยมีลูกค้าคอมเมนต์มาอยู่ว่ามีตู้โชว์ไหมหนูมีนะมีทั้งไซส์แปดสิบเซนไซส์ห้าสิบเซนไซส์หกสิบเซนลองมาดูแบบงานกันก่อนได้ถ้าเป็นแบบทึบบนทึบล่างตรงกลางเป็นกระจกแบบนี้อันนี้ก็มีให้เหมือนกันนะคะหรืออยากได้เป็นกระจกล้วนแบบนี้ มีให้เหมือนกัน อยากได้เป็นตัวนี้ นี่ มีให้เหมือนกัน นี่ ไม่พอไม่พอไม่พอมีอีกนะคะตัวนี้ ตัวนี้ นี่เลือกได้เลย อยากได้สีทวิตสีขาวสี ash grey เลือกสี body ด้านในได้นะคะทุกคนนะอันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับงานตู้โชว์มีให้เลือกเหมือนกันเซตโต๊ะหมู่บูชาขายแยกขายเดี่ยวขายเป็นรวมเรามีหมดเลยมีเริ่มต้นไซส์เล็กสุดคือสี่สิบเซนใหญ่สุดตอนนี้ถ้าเป็นงาน particle คือเมตรยี่สิบแต่ถ้าเป็นงานไม้จริงใหญ่สุดคือหนึ่งเมตรแปดสิบนะคะทุกคนนะ
<coughs> ถามให้คนดูหน่อย
อ่ะ
อ่าเฟอร์ที่เปลี่ยนสีได้สี่สีอ่ะ ที่เป็นซีรีส์ทั้งหมดอ่ะสามารถตั้งด้วยกันได้หมดเลยปะ
ตั้งด้วยกันได้สีมันเหมือนกันหมดเลย
สีมันเหมือนกันหมดเลยปะ
pattern เดียวกันหมด ลายหินเดียวกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการแต่งบ้านที่โคตรง่าย ซื้อแค่สองสีของพวกซีรีส์นี้ แล้วลูกค้าจะตั้งได้หมดเลย ไม่แค่ตู้โชว์พวกนั้นนะ พวกนี้บ้านเดียวกัน อันนี้คนบ้านเดียวกัน สี body คือสีเดียวกัน ต่างกันแค่หน้าบานกระจกเงากระจกดำกระจกใส คือบ้านนี้ หรือเป็นบ้านลาย บ้านลายคือบ้านนี้ บ้านคาราเมล บ้านเป็นแบบว่า brown marble เป็นแบบว่า light brown marble เป็นแบบ dark marble แล้วก็ white marble นะคะ
นี่ไงเหมือนเหมือนเหมือนโต๊ะทีวีเมื่อกี้
เหมือนโต๊ะที่เมื่อกี้เลย คือนี่ทั้งหมดตรงนี้บ้านเดียวกัน คนบ้านเดียวกัน แต่ว่าแตกต่างออกมาเป็นหลายตระกูล เพราะฉะนั้นเนี่ยสั่งได้นะคะทุกคนนะ
แสดงว่าสั่งทำบ้านได้
สั่งได้เลย เป็นลายเดียวกันทั้งหมด สีเดียวกันหมดได้เลยทันทีนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าอยู่คอนโด ซื้อเซตทีวี ซื้อโต๊ะเครื่องแป้ง ซื้อตู้เสื้อผ้า ซื้อเตียงวางเรียงต่อกันในห้องเดียว จบ สวยมาก
อย่างกับ
อย่างกับ built-in จริงๆ อันนี้คือฝากไว้ด้วยนะคะ ส่วนโต๊ะอาหาร อ่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูน้ำจิ้มนิดนึงก็แล้วกันเนาะ ว่าจะมีเข้ามาแต่อยู่ในช่วงของการประกอบอยู่ ขอใบ้นิดนึงว่าเซตนี้เนี่ย จัดมาให้สำหรับสี่ที่นั่งติดแกรม
โอ้ดูขาสิ
ดูขา อ๋อ ดูขาเราเหรอ ไม่ใช่ขาโต๊ะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขาโต๊ะนะคะ ดูขา อ่า นี่นะ ตอนนี้นะ ยังประกอบไม่เสร็จ พอเก้าอี้เพิ่งมาแค่สอง ดูหน้า งานใหม่งานสวยขนาดนี้เธอ บอกแล้วว่ามาให้เรื่อยๆ มาให้เรื่อยๆนะคะ มีอีกนะ มีอีกนะ อันนี้ อันนี้เพิ่งไปถ่ายบ้านลูกค้ามา ใช่ เดี๋ยวเราดูชมคลิปได้เลย อันนี้บอกเลยว่าเลือกเก้าอี้ได้ โอชิดำ โอชินู่น โอชินี่ มีให้หมด โอชิดำ โอชิเทาได้ น้องมอง น้องอะไร ลองเลือกได้นะคะ แล้วก็มีอีกนะ งานใหม่ หน้ายังไม่ขึ้น แต่ขาอยู่ตรงนู้นแล้ว standby รอ คือวันนี้ใช้คำว่างานใหม่มาค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็พยายามทยอยประกอบให้อยู่ แล้วก็มีอีกสองรุ่นที่ขออภัยที่ยังขึ้น ขึ้นหน้าไม่ทัน เพราะว่ารอ รอน็อตมายึดข้างล่าง เนี่ย อันนี้คือหน้าอยู่ข้างล่างนี่ฐาน คืออย่างนี้เลย แต่ขาสวยอย่างนี้เลย ให้ดูขาเป็นสปอยเลอร์ เป็น spoil แล้วก็นี่หน้ากลม นี่หน้ากลมนะคะ นี่อีกหน้าหนึ่ง ขากลมเหมือนกัน นี่ หรือ นี่วีคที่แล้ว มีน้องคนนี้ นี่น้องคนนี้ ดูขาเขา ดูขาเขา ดูความแบบสวยงาม อลังการ ดูขาเอ็กขาต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่มาวีคนี้จะได้เห็นของใหม่แบบแกะกล่อง unbox เลย ยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวยังมีอีกนะคะวันนี้เรามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมอีกไหมพี่แมน มีอีกไหม เตียงหน่อยไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปดูเตียงกับที่นอน week นี้ถ้าใครสนใจนะคะมาชมกันได้ถ้าบางรุ่นหมดเนี่ยต้องขออภัยจริงๆเลยเพราะว่าบางบางท่านเนี่ยแบบว่าเฮ้ยขอด่วนตัวหน้าร้านเลยได้ไหมอะอย่างมิกิอย่างเงี้ยนานๆจะได้เห็นสามฟุตครึ่ง เพราะว่าปกติอะโชว์หกฟุตแล้วไปไวมากสามฟุตครึ่งอันนี้นะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะหกฟุตก็มีเหมือนกัน หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซาร่าสีตัวขายดีของเรา นี่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ไซส์หกฟุต หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ไซส์หกฟุต แอตลาสดีกว่าค่ะ
ก็ไปแล้วเนี่ย
แอตลาสนะคะหกฟุตหกฟุตยังไม่ไปแต่ว่าสามฟุตครึ่งไปแล้วนะคะตั้งพร้อมกันอันนี้ถ้าหกฟุตก็ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าร้อย นะคะแล้วก็มีอะไรอีกจริงๆต้องบอกก่อนว่างานก็คือสั่งได้แต่ว่าใช้เวลานิดนึงแต่ถ้าใครอยากได้ตัวหน้าร้านก็มีพร้อมให้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ใกล้แล้วน้องเมแกนนะคะพร้อมเซตอย่างนี้สามารถ inbox สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้หรือ ขอขึ้นรูปให้ดูได้ไหมหนึ่งรูปแล้วกัน น้องอีธาน
อ่ะ
ตัวเครื่องแป้งอีธานที่เคยอยู่ตรงนี้
ไม่เคยอยู่เลย
ไม่เคยอยู่เลยแต่เดี๋ยวขึ้นรูปสีขาวให้เนอะ
อยู่อยู่ไม่เคยเกินสองวันนะตรงเนี้ย
พี่แมนมาถ่ายยังไม่ทันเลยอะทุกคนเชื่อปะ
ใช่
เดี๋ยวขึ้นรูปสีขาวให้อันนี้ลูกค้าสั่งเปลี่ยนสีเลือกได้เหมือนกันประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ใครที่ชอบอะไรอยากดูอะไรเพิ่มเติมหรืออยากได้โต๊ะกลางโต๊ะอะไรวีคนี้มาได้เลยนะคะจัดหนักจัดเต็มของเข้าเยอะแน่นอนหรือถ้าไม่อยากพลาดของใหม่ๆสินค้าใหม่ๆโปรโมชั่นเด็ดๆกดติดตามทั้งเพจ Facebook ของเก้าเฟอร์นิเจอร์ YouTube Channel ของเก้าเฟอร์นิเจอร์และบ้านดำต่อต่อของเก้าเฟอร์นิเจอร์ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับ Walk ไปเรื่อยครั้งหน้าวันนี้มะนาวก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ